สไลด์เสียงเขียดแบบนี้ตุงงูมากมาย <laughs> สบายดีเราพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็จะพาพี่น้องออกมาซอกต่อนกคือเก่าเด้อ แต่มื้อนี้เราออกมาในต่อหลายนกเลยมื้อนี้ ทำอิฐจะต่อนกคางแดงก่อน ตอน ด้วยกับดักปีกผีเสื้อ บูฮานคือเก่าแบบมีคันเนาะ ต่อนกคางแดงแล้วแล้วเราก็จะต่อ นกกวักกับนก กระปูด นกกระปูดตาแดงหรือว่านกกดเนาะ กับดักที่เราใส่ ต่อนกกดก็จะเป็นกับดักยักษ์เด้อเด้อ เอาสั่งมาลองเบิ่ง เห็นกับเจ้าต่อนี่คักเลย คุณ กับดักยักษ์เด้อตัวนี้เด้อ กับดักใหญ่ ก็ เอาจะมีโตบ่มีโตแล้วเรายังไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอไปอัน ต่อก่อน เรายังลุ้นนำกันว่าจะมีโตหรือบ่มี หมายที่เอามาเมื่อนี้ก็จะเป็น หมายเลาะตามแคมน้ำคือเก่าเด้อ เพราะว่าตามแคมน้ำแคมห้วยแบบนี้นี่ นกคางแดงจะลายเนาะ เด้ จุดทำอิฐเขาก็จะต่อจุดไหนฟุ่มมันเด้อ เขาเปิดเสียงเมื่อกี้เห็นห้องสองสามตัว ฟุ่มนั่นตัวหนึ่งฟุ่มนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ คุณตัวหนึ่ง ห้องตอบสามตัวเลย จุดอมิตเขาจะใส่ จุดนี้เลย แล้วจุดที่สองเขาจังจะไปใส่พุ่น เอาละเขาจังลุ้นนำกันเด้อว่าจะมีโตหรือบ่มีเนาะเขาก็เห็นห้องอยู่ไหนนี่ เขาจะค่อยๆจบเข้าไปห้างเด้อคือเก่าเนาะ ถ้าไปแหงนกบินหนีไปไกลแล้วมันจะบุเข้า เอาละจังลุ้นนำกัน อ่าน เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห โอ้เกือบออกแล้ว เกือบออกได้ เป็นตัวแม่เด้อคางบแดงตัวนี้ สิบเอ็ดสิบสองนาทียังเข้าตัวนี้ นานเข้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เด้อ คางบแดง มัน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  เอาละเราจังรุ่นจุดต่อไปนำกันอีกเด้อ อันนี้ก็หาจะเป็นจุดทำอิฐนี่นะ ดวงเขาก็ยังเน่งดีอยู่ แต้มทำอิฐเขาก็จัดไปละเนาะ เอาไปรุ่นจุดที่สองนำกัน จุดที่สองจะใส่ฝุ่มเขียวๆนะ เพราะว่าเห็นห้องมันสองสามตัว แต่ว่าหมายแถวนี้นี่เขาเจ้าห้างหลายแล้วเด้อ เพราะว่าเห็นเป็นเดินเป็นเดินอยู่อู้พุ่น ยังห้องอยู่พุ่น อีกตัวหนึ่งอีก อ๋อ เอาเรายังลุ้นจุดที่สองนำกันเด้อ เราจะค่อยไปใส่ ในนี่เลยนี่นะ เรียบร้อยอีกแล้วเต็มส่งมาแล้วเด้อ อ่าถือไว้ ตัวนี้นี่ประมาณ ห้านาทีเข้าละ โอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่ สองตัวเป็นตัวแม่มาเด้อ สุดยอดสุดยอด เป็นแต้มสองแล้วนี่ อึบอึบ เด้ตัวนี้เป็นแต้มที่สองของเราเด้อ มันมานมันมานสุดยอดสุดยอด เอาละเราจังลุ้นจุดต่อไปนำกันอีก ต่อสองจุดสองตัวเลยสองแต้มเลย โอ้ดวงเขาก็ตายตัวหนึ่งละ ลืมตอดหัวแล้วเนาะดวงเนาะ เขาก็ต่อไปสองจุด สองจุดสองแต้มเลย ป้านกหลายเลยแถวนี้เด้อ ต่อใกล้ๆกันเลยนี่นะ เขาก็จะใส่อยู่ในฝุ่มนี้หลักหนึ่ง โอ้ห้องอยู่แถวนี้เป็นห้าหกตัว เขาจัดไปละสอง แต่ยังห้องตอบบักหลายๆ เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นจุดที่สามนำกันเนอะ จุดที่สามเขาจะค่อยๆเข้าไปใส่อยู่ในนี้ เอาละจังลุ้นนำกัน โอ้ แต้มสามเขาก็ลืมเปิดกล้องเลย เข้าไวเท่าไหร่วะ ประมาณสองนาทีสามนาทีเข้าละ อ๋อ เป็นตัวผู้ด้วยตัวนี้เลย แต่เราลืมเปิดกล้องนี่นะ โอ้ยเสียดาย เสียดายสดให้เนาะ มันมันมันแต้มสามมาละ เนี่ย ตัวผู้จะ คางแดงแบบนี้เด้อตัวผู้เด้อ ถ้าเป็นตัวแม่คางจะบ่แดง โอ้เสียดาย ลืมเปิดกล้องเข้าไวเท่าไหร่วะ แต้มสามเราเป็นตัวผู้เด้อ เขาก็จะต่ออีกบาทหนึ่งหรือสองบาทแล้วเขาก็ จะไปต่อนก กระปูดเนาะหรือว่านกกด กับอัน นกกวักเนาะเขาก็เอากับดักไงมาครับ เอาไปลุ้นจุดต่อไปนำกัน มันมันมัน เราจึงไปลุ้นจุดที่สี่นำกันเนาะ ว่าจุดที่สามเขาก็ลืมเปิดกล้องซ้ำ ใบสัตว์ซ้ำเนาะ แต้มที่สามเอา เอามาลุ้นจุดที่สี่นำกันเด้อ จุดที่สี่เขาจะใส่ไว้ในปะไว้ในฟุ้มนี่เลย เอาแล้วจังมาลุ้นนำกัน ว่าจะมีโตวะจุดที่สี่เอา โอ้หกหมายก็หก เรียบร้อยอีกแล้วเต็มสี่มาแล้วเด้อ เข้าไว้เต็มสี่ก่อน ประมาณสี่นาทีห้านาที แต้มที่สี่ก็เป็นตัวผู้นะคางแดง ได้ผู้สองแม่สองแล้วนี่ เด้ แต้มสี่ก็เป็นตัวผู้เด้อ คางแดง มัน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  เขาก็จะพอแล้วเด้อนี่เด้อ เขาก็จะไปต่อนกกดกับอันนกกวักก่อน นกคางแดงก็ได้ไปสี่แต้มละ เขาจะไปต่อนกใหญ่เลยแบบนี้เด้อ หลังจากที่เราต่อนกคางแดง ได้ไปก็ประมาณสามสี่แต้มเนาะ เขาก็มาต่อนกกวักต่อ ถ้าเรามีเวลาแล้วเราก็จัง จะไปต่อนกคางแดงอีกเด้อเขาจะต่อนกกวักกับนกกดมึงก่อน ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะเขาก็ต่อเทือกน้ำอิดเลยนี่เด้อ เด้วิธีห้างกับบันเนี้ย คล้ายๆคือกับวงเดือนเลยแต่ว่า มันทั้งใหญ่เนาะ วิธีห้างกับง้างขึ้นมาแบบนี้เลย ตัวนี้มันจะมีอันบอนโกะให้เราเด้อ ส่วนหุ่นส่วนหุ่นนกเขานี่จะเอาใส่กันในวงนี้เด้อ ถ้ามีนกอันมาตีนี่ มาตอดนี้เหยียบแถวนี้แล้วแม่นลั่นเลยนี่นะ ลั่นง่ายๆกับดักแบบนี้ เอาละเราจะมาลุ้นนำกันเด้อ ว่าจะมีตัวหรือบ่มี ลืมลำโพงสักเนี่ย บ่มาเนาะ หรือว่าบ่แม่นฤดูกาลมันวะตอนนกกวักนี่ ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฤดูกาลต่อนกกวักนี่แม่นฤดูกาลนะ เพราะว่าเขาต่อไปสองสามเทื่อของเขา ถ้ามีโตนี่มาเหยียบแต่นี้เรียบร้อยเลย กับดักแบบนี้คักเด้อถ้ามีโตนี่เรียบร้อย เอาละเรายังไปต่อนกกระปูดนำกันต่อ นกกวักนี่เราบ่ต่อละซอกต่อนกกระปูดลองเลย เราจะไปต่อนกกระปูดอีกบัดหนึ่งเด้อ ต่อนกกระปูดอีกบัดหนึ่งแล้วถ้า มีนกคางแดงก็จะต่อนกคางแดงอีกบัดหนึ่งแล้วก็จะพอละ ลองต่อนกกระปูดบ้าง นกกระปูดนี่ได้ ไปต่อแถวหกหน่อยหนึ่ง ส่วนหลายมักอยู่แถวหกเนาะ นกกระปูดหรือว่านกกดเนาะ เราจะต่อในพุ่มนี้เด้อ เพราะว่าแถวนี้หก หมายแคมน้ำแบบนี้ นกกระปูดก็มักอยู่เลย เพราะว่ามันมักลงมากินปลาเนาะ เอาละเราจะไปรุ่นน้ำกัน ว่าจะมีโตหรือบ่มี เอ๊ะเราก็จะใส่ กองนี่แหละ แคมน้ำนี่เลย มีโตมีโตแล้วเรายังรู้นำกัน เราจะใช้เสียงนกกระปูดตัวที่มีเสียงเขียดพร้อมเลย เพราะว่านกกระปูดนี้ มันมักกินเขียด ได้ยินเสียงเขียดนี่มาดีเลย ตัวงูจะมาเด้อ สไลด์เสียงเขียดแบบนี้ตัวงูมากมา <laughs> เอาละครับยังรู้นำกันมีตัวระบุมี โอ้ย โอ้ยลงไปเตะครับ บวเข้าบวเข้า ถ้ามีเวลาแล้วเราจึงจะไปต่อให้เบิ่งคักๆแบบนึงนะ เพราะว่าต่อนกยูงนี่ต้องใช้เวลา จุดหนึ่งในป่าประมาณสามสี่สิบนาที จึงจะเข้า เอา เราจะไปต่อนกคางแดงนำกันอีกบัดหนึ่ง แล้วจะไปสรุปผลงานนำกันเอาต่อนกคางแดงอีกบัดหนึ่งก็จะเสาละเนี่ย เอาต่ออีกจุดนี้แล้วเราก็จะพอแล้วเด้อ เราเปิดเสียงก็เห็นห้องอยู่ในนี้ เราจะเข้าไปต่ออยู่ในฝุ่มนี้ เป็นจุดสุดท้ายละจุดนี้นะ จะได้โตหรือไม่ได้โตแล้วจังไปลุ้นน้ำกัน เด็กของพอดีเป็นว่างอยู่นี่เลย เราจะเข้าไปใส่ว่างอยู่ทางนี้เด้อ ห้องอยู่ในฝุ่มใกล้ๆนี่เลย เด็ ห่างประมาณ สี่ห้า เมตร เราเข้ามาใกล้ๆเลย เราจะใส่อยู่นี่ เอาจังลุ้นนำกันว่าจะมีตัวหรือบ่มีเราจะค่อยเข้าไปเด้อ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย แต้มที่ห้ามาจนได้เนาะ ผู้นานเข้าแต้มที่ห้า แปดนาทีเก้านาที เป็นแต้มที่ห้า ตัวงามๆเนาะ สุดยอดสุดยอด ใช้ในโทรศัพท์หนึ่งหน่วย กับกับดักหนึ่งอันเด้อ ตอนนกคางแดงนี่บ่ท่ายากบ่ท่าจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์หลายอัน เอาเขาก็จะพอได้ซ้ำนี้เลยเด้อ เราจะไปสรุปผลงานนำกัน ห้าแต้มพอละ เอาเขาก็มาสรุปผลงานนำกันเนาะ สรุปผลงานก็ได้ไปห้าแต้ม ต่อนกกระปูดกับต่อนกอันกวักบุเข้าซับ ได้แต่นกคางแดง ได้ห้าแต้มเด้อทั้งหมดเด้อ เขาก็จะเอาเด้อนี้เด้อ เขาจะปล่อยคืนนี้นะ เขาก็ ต่อเซิงอนุรักษ์นี่นะ เอาได้ปล่อยได้บางเทื่อก็เอาบางเทื่อก็ปล่อยเนาะ ไว้อัน ต่อปีหน้าได้ นี่ห้าตัวนี้เขาจะปล่อยหมดเลยนี่นะ เด้ ได้ไปทั้งหมดก็ห้าแต้มเด้อ นี่เด้อ เขาจะปล่อยหมดเลยนี่นะเขาเอา ต่อเสิงอนุรักษ์เนาะ ปีใหม่แล้วเขาจึงจะมาต่อใหม่ ไปเด้อวันนี้ไปเราต้องกินกับดักเพื่อเด้อ ไปแพร่พันธุ์ครับปีใหม่จึงมาจะมาต่อใหม่ ไปเลย พูนไปพูนตัวนึงไปเลยไปเลย เขาก็ปล่อยหมดเรียบร้อย เบาเนาะ ถ้าหน้าจังจะเอาเด้อ เด้เหลือก็จะมีแต่อุปกรณ์ <laughs> เอาคลิปนี้เขาก็จะพอได้ซ้ำนี้เด้อ คลิปหน้าจังค่อยพบกันใหม่ ไปกลับบ้านมานี่นะ รถเขาก็จอดอยู่ ฝ้าทางกายฟุ่มไปนี่